ดวงความรักของคุณวันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ แสดงว่านี่คือคำทำนายของคุณนะคะ พิมพ์รับคำทำนายได้เลย ถ้าใครคิดว่าไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ ดวงความรักของคุณวันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับคนโสดนะคะสำหรับคนโสดช่วงนี้นะคะ จะมีคนเข้ามาสนใจ มีคนติดต่อมานะคะ มีมีคนมาแจกขนมจีบนะคะ มีคนสนใจคุณเป็นพิเศษช่วงนี้เสน่ห์จะแรงนิดนึงนะคะ มีคนสนใจเยอะนะคะ ช่วงนี้อยู่ในช่วงของการคิดและการตัดสินใจเลือกของคุณนะคะ ว่าคุณจะเลือกใครดีนะคะสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคะ ช่วงนี้รายจ่ายค่อนข้างเยอะ คุณคิดเรื่องเงินคิดเรื่องงานนะคะ อยากจะสร้างฐานะทางครอบครัวให้มั่นคงนะคะ ช่วงนี้คุณจะได้รับข่าวดีจากคนที่คุณรักนะคะ จะมีสิ่งดีๆเข้ามารายจ่ายค่อนข้างเยอะ แต่คุณสามารถผ่านไปได้ คุณสนใจในเรื่องการหาเงินเรื่องการทำงานมากกว่าความรักนะคะ แต่คุณจะมีสิ่งดีๆเข้ามาได้รับข่าวดีนะคะ จากคนที่คุณรักนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือเลขที่บ้าน เลขที่บ้านแล้วก็อายุของคุณพ่อของคุณให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีแดง สีฟ้าแล้วก็สีเหลืองให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ แปดหกหนึ่ง นะคะ แล้วก็ สี่สี่ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ